สวัสดีครับ นี่เราอยู่กับเอ่อฮอนด้าอะไรครับ
Honda Dream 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 คุรุสภา
เนี่ยเหรอดีมคูรู้เลยเหรอ
ใช่
ปีอะไรพี่อันเนี้ย
หนึ่งเก้าแปดห้า
หนึ่งเก้าแปดห้าเชี่ยสภาพขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้รถมาจากไทยนะ สวยแห้งมาก
โอ้ยแห้งจริง
อันนี้สวยเลยอ่ะ
หมายถึงสีอะแห้งจริง อีกนิดนึงจะแตกแล้ว
มันต้องดูอะไรวะของแท้อะของแท้
ท่อเหรอ ท่อ
พ่อดูเป็นหนึ่งเก้าแปดห้าเหรอ
เก้าแปดห้า
อ๋อเออ
ไหนไหนไหนขขยับออกมาข้างนอกให้หน่อยเนี่ยนั่นนะ
มีพ่อเนี่ยปีผลิต
ไหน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 
หนึ่งเก้าแปดห้า
เชี่ยเดิม เดิมทุกชิ้นที่เขาไม่ขายอ่ะ
ไม่ขายอะดิ
อันนี้ fairing เดิมหมดเลยเหรอ
เดิมทุกชิ้นอ่ะ
โอ
ตะก้ร้าตะกร้าหน้าเดิมมะ
ย
หมุดเดิมเนี่ยตะกร้าหมุดเนี่ย
ไอ้ยโซ่เดิมเปล่าโซ่เดิมเปล่า
ตะกร้าหมุด
ไอ้เชี่ยดูตะกร้าหมุดด้วยเหรอ
เออตะกร้าหมุดเออ
อ๋อ
แต่ว่าคันนี้เป็นหัวฉีดแล้วหัวฉีดแล้ว
PTM เอ้ยเดี๋ยวหนึ่งเก้าแปดห้าเป็นหัวฉีดด้วยเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ขบูไม่เชื่อหรอก
เขาติดติ๊กเกอร์เฉย
อ๋อติดติ๊กเกอร์ <laughs> เชื่อคนง่ายอ่ะ
อันนี้เป็นกระจก Kevlar
จบก็ไม่ใช่ก็จบไม่ใช่
Kevlar
อ๋อเอาแล้วเครื่องอ่ะ
เครื่องเดิม
เครื่องเดิมมันกี่ซีซีพี่เจ็ดสิบปะ
ร้อยซีซี
ร้อยซีซีครับ อ๋อ นี่ไงชุดคาบูนี่
อันนี้ผ่าเครื่องมาสองรอบแล้ว
รู้ได้ไง
ดูจากรอยประเก็น
ไหนวะรอยประเก็นเยี่ยคิง
จะร้อยน้ำมันเครื่องวะ
อ่ะอันนี้โซ่เดิมอะโซ่เดิม
ดูไม่เดิม
โซ่ไม่เดิมเอาโหอะไรวะ
เนี่ย เดิมไปจุดเป็ดอย่างเงี้ยเนี่ยเดิม
เอ้ยยางเดิมมะเนี่ยยางเดิม
ลมเดิมโรงงานเลยอันเนี้ย
เดิมโรงงานเฮียยี่สิบปีแล้วพี่ ไอ้สัส
การตกอะไรครบเลย
เฮ้ยนี่เราสมมติเราสามารถขอขอเขาเปิดท้ายได้ป่าวะ
เอากุญแจเอากุญแจ
โอ้โห ในเนี้ยสภาพอย่างเงี้ย
นี่กุญแจ
ถ้าในไทยอ่ะ ให้เท่าไหร่
สองหมื่น up
เฮ้ยสองหมื่นเลยเหรอดีมคุรุเนี่ยนะ
up ครับ
จริงเหรอ เอ้ยแม่งมีราคาแล้วเนี่ย พูดเป็นเล่น
หายากแล้วในไทยอ่ะ
คนมาเล่นกันนี่ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่แต่เขาเอาไปแปลงพวกสี่วาล์วอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ หรือว่าทำทุก step เลย
มีมีพวกทำเครื่องแรงๆ มี
มี
พวกสาย touring อย่างเงี้ยสี่วาล์วทำแรงๆใช่เขาเน้นข้างเดิมสีเดิม
แต่ก็คือเป็นต้องเป็นสภาพแห้งๆอย่างนี้ ข้างเดิมสีเดิมคือคือสีแบบเนี้ย
ใช่
ข้างเดิมก็คือแบบเนี้ย
ข้างเดิมคือฝาข้างเครื่องอ่ะสองฝั่งอ่ะต้องเป็นเดิมข้างในจะทำอะไรก็ได้เต็มที่
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เออเฟี้ยวว่ะดีมคุรุ
อันนี้มันกี่บาทนะพี่ที่
ย้อนบอกกี่บาทนะ
แต่ทำไมที่นี่ที่นี่มีแต่สีแดงวะ
โอ้แพงเลย เออไม่เข้าใจเหมือนกันเจอแต่สีแดง
สีแดงเต็มเลยนะ
เขาชอบสีแดงหรือเปล่า
นี่คือแดงอะไร แดงมาริโอปะ
แดงมาริโอ
แดงมาริโอ
อ๋อ มันมีชื่อสีอ่ะแล้วแล้วทำไมท้ายมันอย่างเงี้ย
มาซี่เนี่ย
อ๋อ
มาซี่จะสีแดงอ่ะ
เออว่ะเฟี้ยวว่ะ โคตรสุดเลยครับเพื่อนๆดีมเดิมจากไทยแม่งมีราคาเนี่ย
เนี่ย อันเนี้ยอันนี้ติดสติ๊กเกอร์ไทยเว้ย แต่ว่าไอ้คันเมื่อกี้ติดสติ๊กเกอร์ลาว
ลาวใช่
สติกเกอร์ลาวรถลาว
สติ๊กเกอร์ลาวมันจะเป็นปีสอง
สองห้าสี่สามเมื่อกี้
สี่สาม
รถใหม่กว่า
นี่ดูข้างหน้า
เหมือนผลิตย้อนมาขายอ่ะ
เฟี้ยวจัด
สวยว่ะ
ไม่ขายไม่ขาย
ป้ายไทยยังอยู่เลย ถุงลมนิรภัย
ท่อเลยอ่ะท่อสามพันกว่า
อ่ะ อันนี้แหละ Save Water Your Family น้ำปลาจากกิ่งเอ้ยโคตรเท่